พามาดูต้น apple ที่เยอรมัน ว่า apple เยอะขนาดไหน และต้น apple จริงเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ ไม่ได้เป็นเหมือนมะม่วงบ้านเรานะครับ แต่เป็นกิ่งยาวๆลงมา แล้วก็มีลูกห้อยมาตามกิ่งอย่างนี้เลย โอ้ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นต้น apple จริงๆเลยนะฮะ โอ้ สวยดีฮะ โอ้ นี่ครับ เป็นพวงงี้ฮะ นี่คือต้น apple เป็นพวงตามยาวแบบนี้เลย โอ้ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบต้นมะม่วงที่มีลูกห้อยๆลงมาตามต้นใหญ่ๆ แต่จริงๆไม่ใช่ ต้นไม่สูงมาก แล้วก็ออกมาตามกิ่งก้านแบบนี้